วิธีเปลี่ยนเอ็นตัดหญ้ากับจานเอ็นตัดหญ้าแบบบีเนียมแบบนี้นะผม ตัวนี้คือใช้ดีมากนะ นี่นะ แต่วิธีการใส่นะครับ ก็ต้องใส่อย่างนี้นะครับผม นี่นะ สอดเข้ามาแบบนี้ ฟืบเข้ามานะครับ แล้วก็กลับเข้ามาแล้วก็วนเข้ามาอย่างนี้นะครับ ปกติเขาจะใส่ได้สี่เส้นนะ ใส่เอ็นได้สี่เส้น แต่ผมจะใส่แค่สองเส้นนะ เพราะว่าการใส่แบบสี่เส้นนะมันหลุดนะครับผม นะ เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนกัน คลิปนี้ก็จะยาวๆหน่อยนะครับผม อันนี้มันใช้ไปแล้วสักพักหนึ่งเราก็ถอดออกนะครับผม ถอดออกก็แบบนี้เลยนะ นี่ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บนะ แบบนี้ปั๊บมานะครับผม ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะ ตัวใหม่เราก็ตัดไปประมาณนี้นะผม ความยาวก็ประมาณเนี่ย ประมาณนี้แหละนะ ประมาณนี้แหละนะครับผม นะ ประมาณนี้นะครับผม ก็ขึ้นอยู่หน้างานแต่ละคนนะครับผม วิธีใส่นะ ปกตินะเขาจะมีสี่รูไหม รูหนึ่ง รูสอง อ่ะ รูนี้หนึ่งรู สองรู สามรู สี่รูนะครับผม มีสี่รูนะครับ ปกติเขาจะใส่อย่างนี้ สอดเข้าไปในรูแบบนี้ปั๊บนะครับ เนี่ย สอดนี้เข้ามาในรูนะ มันก็จะโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็สอดตัวเนี้ยกลับเข้าไปในรูนี้นะครับผม แต่มันจะหลุดง่ายนะครับผม ผมก็เลยไม่ทำวิธีนี้ ผมจะสอดเข้าไปฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้นะ สอดเข้าไปแบบนี้ปุ๊บ แบบนี้ มันจะโผล่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม แล้วเราก็สอดกลับเข้ามา แบบเนี้ย สอดกลับเข้ามารูนี้ปั๊บ แบบนี้นะครับ นี่นะ ก็จะได้แบบนี้ก่อนนะครับ แบบนี้ก่อน แล้วเราก็สอดกลับเข้าไปอีกหนึ่งรูนะครับผม เดี๋ยวสอดเสร็จแล้วก็ไปดูตามแล้วก็ลองสอดดูก็ได้นะครับผม นี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะ เห็นไหม จะเป็นฝั่งที่อยู่ติดกับเครื่องตัดหญ้า แล้วก็ฝั่งที่น็อตล็อกไว้นะครับผม นะ รูปร่างลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะ ฝั่งนี้จะเป็นแบบนี้นะครับผม สอดขึ้นไปแล้วก็ลงมาแล้วก็สอดขึ้นไปแบบนี้นะครับ อีกฝั่งก็ทำเหมือนกันนะครับผม อีกก็จะประมาณนี้นะครับผม แค่นี้ก็เอาไปตัดหญ้าได้แล้วนะครับผม นะ ตัวนี้คือใช้ดีนะครับผม เอ็นไม่หลุดนะครับผม ถ้าเกิดสอดแบบนี้นะครับผม ใช้สองเส้นก็พอแล้ว ใช้สี่เส้นมันตัดไม่ค่อยดีเท่ากับสองเส้นหรอกนะ น้ำหนักเบานะครับผม เป็นวัสดุอลูมิเนียม